แนบเนียน
พอแล้วผู้ชายอ่ะ ลงไปก่อนได้เวลาเรามีไม่เยอะ ไออ่อน เนี่ยมันชื่อไออ่อน <laughs> ขอโทษ <laughs> ชื่อนรงค์ เขาล้อกันกระเซ้ากันนะพระเอกเก่าหวังเต๊ะนะคะ
ค่ะนี่ขนาดพระเอกใช่ไหมคะ
หวังเต๊ะก็ไปแล้วนรงค์เอ้ยเมื่อไหร่จะไปสักที
อันนี้พระเอก
พระเอกค่ะธรรมดาเราตัดมาอีกหลายคนค่ะ อีกคนนึงพอถึงวันนี้บอกว่ามีธุระด่วน เอาไม่เป็นไรมาได้ อีกคนนึงบอกเป็นไข้ด่วน <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีไข้ด่วนเนาะ
ป่วยค่ะป่วย
ใช่ได้คนขี้ขลาดอะเล่นในกรุงเทพไม่เอาไม่กล้า ถ้าไปบ้านนอกก็มันตามกันเป็นแถวเลย <laughs> เอางี้ฝ่ายหญิงร้องแล้วฝ่ายชายมาแค่นี้เหรอ อ่ะ โอ้ลูกชายหวังเต้ค่ะพ่อต่อยนี่แหละเอามาสิโอ้โหนี่กลัวคนอีกคนนึงค่ะ อ๋อ ปวดหลัง ขออภัยค่ะ ลำตัดเขาแอกค่ะเขานั่งไม่ได้เขาต้องยืนไม่ใช่อะไรค่ะปวดหลัง เอาเก้าอี้ไหมต่อย มีเก้าอี้สักตัวไหมคะ อ๋อมีเก้าอี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้เอาหนูร้องก่อน
ร้องเลยนะคะ ปะเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล เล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  เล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  เรามาเล่นน้องไอลิเกเอิงเอยจะรวนเรไปทำไม
ป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเลป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล เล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  เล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  เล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  เรามาเล่นเอ้ยลิเกเอ้ยรวนเลไปทำไมป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเลป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล
เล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  เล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 
เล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 เรามาเล่นเอ้ยลิเกเอ้ยรวนเลไปทำไม
นิ้วประนมว่ากราบก้มวันทา เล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  เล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 กราบก้มวันทา หญิงชายเอิงเอ้ยซ้ายขวาเอิงเอ้ยหนูขอสมาภัย
ป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเลป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล เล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  เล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  เรามาเล่นเอ้ยลิเกเอ้ยรวนเลไปทำไมป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล
ป้าเพียวสวยมองกะจ้องยาวเล เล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 
เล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 เรามาเล่น
ลิเก
เอ้ยรวดเลไปทำไม
แถวย่านบ้านนี้นานที่จะได้ผ่าน เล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  เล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 นานที่จะได้ผ่าน นึกว่าเอิงเอยสงสารเอิงเอยหนูสมสารมาไกล
ป้าเพียวสวยมองกระจ้องยาวเลป้าเพียวสวยมองกระจ้องยาวเล
เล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 
เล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 เรามาเล่นลิเกเอ้ยรวดเลไปทำไมป้าเพียวสวยมองกระจ้องยาวเลป้าเพียวสวยมองกระจ้องยาวเล
เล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  เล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 
เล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 เรามาเล่นลิเกเอ้ยรวดเลไปทำไม
ก็เชิญพบกับขวัญตาเลยค่ะ อ๋อมีแพ็คคู่เลย
ก็กราบสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สู้ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ผู้ชายอ่ะ
ทำไม
ผู้หญิงบอกพอเข้ากรุงเทพน้ำมากันเพียบเลย
ตื่นเต้น
ไม่มีใครลาป่วยเลยค่ะ
ค่ะ เอายังไง กันแน่ โอ้พ่อแพรสีไพร มาสิมาว่ากันเฉพาะดิฉันนี่ต้องประชันชิงชัย
เอาไงกันแน่โอ้พ่อแพรสีไพร เอาไงกันแน่โอ้พ่อแพรสีไพร มาว่ากันมาสิมาว่ากันเฉพาะดิฉันประชันชิงชัย เอาไงกันแน่โอ้พ่อแพรสีไพร เอาไงกันแน่โอ้พ่อแพรสีไพรมาสิมาว่ากัน เพราะดิฉันประชันชิงชัย
วันนี้มีลำตัดมาโชว์แม่โอ้โหน่ารัก
เธอดีจังช่างรู้จักอนุรักษ์ของไทย
พูดถึงลำตัดประชันต้องว่ากันไปตามกลอน
จะปล่อยที่เด็ดเผ็ดร้อนก็อีตอนท้ายท้าย
จึงหันมาดูคู่ประชันที่แข่งขันในวันนี้
ว่าหนุ่มก็มีแก่ก็มีดิฉันนี้ยังสงสัย
ทั้งพี่หมูคนนี้ทั้งพ่อนรงค์คนนั้นดูผิวพรรณไม่ผ่องผุด
ว่าแต่งเนื้อแต่งตัวชัวที่สุดแม่สีนวลไปขุดเอามาจากไหน
ไม่ต้องขุดและจุดธูปแกก็มา ว่าวันนี้จำเป็นจะต้องเล่นโลดโผน
จึงกูก้องร้องตะโกนว่าวงโน้นว่าไง
จึงกูก้องร้องตะโกนถามวงโนนดูสักหน่อย
ดูซึมเสื่องเงืองงอยรู้สึกไม่ค่อยเต็มใจ
ดูซึมเสื่องเงืองงอยรู้สึกไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า
เอพี่ต่อยแกยืนเหงาไม่รู้จะเอายังไงแล้วแอบด้วยนะ
ลำตัดตัวยืนยืนทั้งคืน
ค่ะ
คือในวันนี้จำเป็นดิฉันต้องเล่นโลดโผน
จึงกูกองร้องตะโกนว่าวงโน้นว่างไง
เอาไงกันแล้วก็แพ้สีไพร เอาไงกันแน่
แพ้สีไพรมาสิมาว่ากัน
พอดิฉันประชันชิงชัยเอาไงกันแน่โอ้พอแพ้สีไพร เอาไงกันแน่โอ้พอแพ้สีไพรมาสิมาว่ากัน เพราะดิฉันประชันชิงชัย
พอแล้ว
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขอเชิญท่านพบกับพี่ดวงเดือนค่ะ
สวัสดีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะฟังเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เยอรมันตันโศกทุ่งยาโซ โซมาตุเม เลเล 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 เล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  เยอรมันตันโศกทุ่งยาโซ โซมาตุเม เลเล เลเล เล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  เอยเรามาเล่น ลิเก เออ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 จะรวนเรไปทำไม
ทุ่งยาดีเดทุ่งยาดีเดทุ่งยาดีเดเลเล เยอรมันตาโซทุ่งยาโซทุ่งยาดีเดทุ่งยาดูเดทุ่งยาดูเดเลเล ให้เรามาเล่นลิเก เอ้ยรวนเลไปทำไม
เยอรมันตันโซทุ่งยาโซ
ทุ่งยาตุเลทุ่งยาตุเมทุ่งยาตุเมเลเล เยอรมันตาโซทุ่งยาโซทุ่งยาตุเมทุ่งยาตุเลทุ่งยาตุเลเลเล ให้เรามาเล่นลิเก เอ้ยรวนเลไปทำไม
วันนี้ฉันเอาเรือพายก่อนนะเธอนะมาแข่งเรือไอส
ติมมาโกลยามาโกลยายาเล วันนี้ฉันเอาเรือพายก่อนนะเธอนะมาแข่งเรือไอสติมมาโกลยามาโกลยายาเล ผิดนักก็ยอมหัวทิ่มเออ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 มาเรามาชิมชิงชัย
มันตันโสทุ่งยาโส
ยาตุเลทุ่งยาตุเมทุ่งยาตุเมเลเล
เยอรมันตันโสทุ่งยาโส
ทุ่งยาตุเม
ทุ่งยาทุ่งเลทุ่งยาทุ่งเลเลเล เรามาเล่นลิเก เออรวนเรไปทำไมเยอรมันตันโสทุ่งยาโสทุ่งยาทุ่งเลทุ่งยาทุ่งเลทุ่งยาทุ่งเลเลเล เยอรมันตันโสทุ่งยาโส
ทุ่งยาตุเลทุ่งยาตุเลทุ่งยาตุเล
เลเล เอ้ยเรามาเล่นลิเก
รวนเลไปทำไม
ต่างฝ่ายต่างดีหนูว่าอย่าร้องเยอะเลยผู้หญิงมากันเพียบเลยค่ะแม่ศรีนวล โอ้โหยิ่งกว่าจะประกวดนางสาวไทยนั่นเนี่ยคณะเราเนี่ย
จับเลยค่ะ
ประกวดนางอะไรนะ
นางสาวไทย <laughs> มิสไทยแลนด์เวิลด์
จะประกวดนางง่อมมากกว่า
มากันเยอะค่ะแม่ศรีนวล
มาเยอะวันนี้มาเยอะครูบาอาจารย์พอถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ค่อยอยากรับงานหรอก
ค่ะเพราะ
ครูมันไปด้วยนักศึกษามันไปด้วยนักเรียนมันไปด้วย
ว่างกันเยอะ
ค่ะมากันเยอะนะคะเขาร้องทำนองแปลกๆดี
ค่ะ
ก็จะร้องทำนองแปลกๆเหมือนกัน
ทำนองอะไรดีคะ เอาแบบ
เป็นลำตัด
ลำตัดนะคะ
มันจะมีทำนองกลางทำนองโศกทำนองกระพือทำนองเพราะ โอ้โหมันไม่ใช่มีทำนองเดียวนะคะมันมี7ทำนอง
แม่ศรีนวลต้อง ทำนอง แปลกๆเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะแปลกหรือเปล่านะ <laughs> ลองดูนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะถ้ามันจะช้าไปสักนิดหรือว่าอาจจะไม่ทันใจ ประเดี๋ยวก่อนมันตอนนี้มันเริ่มทีค่อยๆไปนะคะค่ะก็ขออภัยทางผู้จัดด้วย เพราะว่าบอกว่าจะให้พูดประวัติลำตัดมันช้าเนาะเราก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเดี๋ยวก็ไปคุยกันข้างหลังน่นทำ <laughs> ประวัติลำตัดอะไรคุยกันข้างหลังค่ะ ลำดวนหวนหอม พยอมหวานโอ้เจ้าดอกเอาลูกเดียวก็พอไม่ต้องหลายลูกหรอก
ไม่หัวหน้าขึ้นกลัวไม่พอเดี๋ยวไม่
เอาใจเอาใจหัวหน้า
มันโอ้โห
เอาใจตัวโผ
ลำดวนหวนหอม พยอมหวานโอ้เจ้าดอกพุทธานชูการบานทิ้งสวยจริงงามจริง เดี๋ยว ทำไมไม่รับกันเนี่ย
เด็กคนรุ่นใหม่ทำนองเก่าตั้งสมัยลุงหวังยังหนุ่มๆมั้งเนี่ย
ขออภัยค่ะ ขอโทษนะครับพี่ ลืมบอกเขาไปว่ามันต้องพร้อมกันเนาะ
เด็กรุ่นใหม่ยังไม่เคยฟังทำนองเก่าๆ
หนูไม่เคยได้ยินจริงๆนะ
นี่มันเล่นนี่ลำตำมันตีกลองมากี่สิบปี ฉันไปสอนในเรือนจำบางขวางนี่เขาฟังทีเดียวเขารับกันหมดเลย ไอ้พวกนี้ต้องให้ไปอยู่บางขวางว่ะ เอาเรื่องจริงค่ะในบางขวางนี่เขาร้องได้หมดอีแซวเพลงชอยเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวเพลงขอทานทุกทำนองเขาได้หมดเก่ง เพราะว่าเขาไม่มีอะไรทำเขาก็ร้องกันอย่างเดียว
เขาว่าง
เขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย ลำดวนหวนหอม พยอมหวานโอเจ้าดอกพุทธานชูการบานทิ้งสวยจริงงามจริง
สวยจริงงามจริง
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 ตีกลองคล้องมง
แม่ศรีนวลงัดตั้งแต่สมัยหนูว่าลุงหวังยังหนุ่มๆนะเนี่ยต้นเนี้ยนะ
ขอโทษพวกนี้ไม่เคยได้ฟังเลยเดี๋ยว
ใช่บางคนไม่เคยได้ยินเลย
ตีกลองคล้องมงโฮม
โรงเชิดชิง
ตีกลองคล้องมง
โฮมโรงเชิดชิง
ปะตับทีทีทิ้ง
พยอมหวานโอเจ้าดอกพุตานชูการบานทิ้ง พยอมหวานโอเจ้าดอกพุตานชูการบานทิ้งสวยจริงงามจริง สวยจริง ตีกลองของวงโหมโรงเชิดตีกลองของวงโหมโรงเชิดทิ้งป้าตำทีตีทิ้งป้าตำทิ้งโยนทิ้ง พยอมหวานโอจะดอกพุตานชูการบานทิ้งลำดวนหวนหอมพยอมหวานโอจะดอกพุตานชูการบานทิ้งสวยจริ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 ง
ตีกลองหอมโรงโหมโรงเชิดตีกลองหอมโรงโรงชงเชิดชิง
ป้าตำทีทีทิ้งป้าตำทิ้งโยนทิ้ง
มันยากหน่อยนะคะเลยไม่ได้รำเลย
ค่ะ
เอ้ยสิโรราบกราบเรียนขอน้อมเสียนขวาซ้ายทั้งคุณนาผู้ชายและคุณนายผู้หญิงประนมมือถือโอกาสหากผิดพลาดขออภัยถ้าคำพูดเผลอไผลหรือร้องไม่เพราะพริ้งต้องออกตัวตั้งแต่ต้นเพราะฉันเป็นคนเจียมตัวเพราะฝ่ายชายเขาไม่ใช่ชั่วแม่น่ากลัวจริงๆผู้ชายลำตัดเขาคัดมาหน้าตาไม่เหมือนกัน มีหน้ายาวมีหน้าสั้นมีหน้าพันปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
หมา โอ้โหมันสูงที่เป็นเป็ดเลย
เป็ดนะ
มีหน้ายาวมีหน้าสั้นมีหน้าพันปักกิ่งขอโทษค่ะคุณอย่าคุณอย่ามองอย่าเมียงอย่ามองฉันร้องเรื่องจริงลำตัดประชันนี่ต้องมันคอนคอนทุกตับทุกตอนต้องค้อนต้องติงทั้งหนุ่มทั้งแก่ต้องแก้ให้ได้เธอเป็นผู้ชายฉันฝ่ายผู้หญิงผู้หญิงสาวๆนี่เขาไม่ฟราวแน่แน่
คุยไปเลย
ระวังพวกแก จะแพ้หัวพิงผู้หญิงลำตัดเขาคัดมาพ่อคุณขาอย่าบอกใครพอถอดเสื้องี้เนื้อใสแม่ใหม่ใหม่สิงสิง
มีถอดด้วย
พยอมหวานโอจะดอกพุตานชูคานบานทิ้งลำดวนหวนหอมพยอมหวานโอจะดอกพุตานชูการบานทิ้งสวย
ไม่กล้า
สวยจริงงามจริงสวยจริงงามจริงตีกลอง
จริง สวยจริง สวยจริงสวยจริงงามจริงตีกลองของวงโหมโรงเชิญ
ตีกลองโฮมโรง ตีกลองโฮมโรง
ปัตตำทีทีทิ้งปัตตำทิ้งโยที
เต้เต้ง ลำดวนหัวหนอ
พยอมหวานโอจะดอกพุตานชูการบานทิ้ง พยอมหวานโอจะดอกพุตานชูการบานทิ้งสวยจริงงามจริงสวยจริงงาม สวยจริงตีกลองของวงโหมโรงเชิญตีกลองของวง ปัตตำทีทีทิ้งปัตตำทิ้งโยทิ้ง
พอแล้วค่ะขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก
ได้ข่าวว่าไปนอนโรงพยาบาลมาเหรอคะ
ค่ะมันเป็นโรคที่เขาไม่เป็นกันอะ
เป็นอะไรอ่ะ
หลายอย่าง แต่ดีอย่างนึงค่ะเบาหวานไม่มีตับไตอะไรดีหมด
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโรคที่เขาไม่เป็นกัน เครียด
เลือดจาง
อ๋อ
เขาเรียกน้ำอะไร
น้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ
ไม่สมดุล แล้วอะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่รู้สิมันเป็นไป
ไอ้ที่เขาไม่เป็นเราเป็นหมดเลยไอ้พวกร้านขายยามีไม่เป็น
มันเป็นหมด ไม่เป็นแต่ดีอย่างเบาหวานไม่มีก็ไป ยกให้นู่นเขาไปให้หมดเลย
โอ้ย
เขาเอาไปให้หมดเอาละค่ะก็อ่ะคนใหม่ๆมาไอ้หนูนี่ทีหลังก็ได้
อ้าว
ไอ้อ้วนก่อนไอ้อ้วนก่อนไอ้อ้วนก่อน
ตะคริวจะขึ้นแล้ว
วันนี้มันเยอะมากค่ะขอบคุณพวงมาลัยนะคะคุณหน้าเนาะ
พี่สุภาพรค่ะคณะลำตัดสุภาพร
โอ
<laughs> ขาประจำขาประจำ
้ ขาประจำ
แต่ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะคุยกันตลอด
จ้าขอบใจมากลูก เอาร้องเลย
ลองเลยนะคะ ทุกท่านที่มา เมตตากันบ้างเป็นไร ถ้าผิดบ้างหรือว่าพลั้งไป อย่าเบนหน้าบ่ายจงทำใจเย็นเย็น
ทุกท่านที่มาเมตตา
เป็นไร
นี่ก็อีกทำนองจังหวะหนึ่ง
เมตตา
ตากันมาไปไร ผิดบางพลั้งไปเป็นหน้าบายทำใจเย็นๆทุกท่านที่มาเมตตากันบ้างเป็นไร
ไป
ทุกท่านที่มาเมตตากันบ้ เป็นไร ผิดบ้างพระภัย
พระภัย
ผิดบ้างพระภัย
พระภัย
เห็นได้ทำใจเย็น
เอ้ยสวัสดีมีชัยพี่น้องไทยที่นี่ดิฉันนานๆผ่านมาทีไม่อวดดีไม่อวดเด่นดิฉันนี่หรือชื่อนิรมัยเป็นน้องใหม่เพิ่งเริ่มมาก็เพราะว่าหยุดไปเลี้ยงปลาที่กลับทำไม
เลี้ยงปลาเหรอคะ
มันแปลกตรงไหนฉันหยุดไปเลี้ยงปลา
โอ้โหนางเอกลำตัดไปเลี้ยงปลามาเลย
แหมเลี้ยงปลาเหรอเนี่ย
ก็ดูสิเนี่ย8 ตัว <laughs> ไม่หมดเลยฉันต้องหยุดนะสิ
อ๋อตัวเยอะแล้วก็เลยไปอย่างอื่นมั้ง
ใช่ค่ะพักบ้าง
พักมั้ง
ก็เพราะว่าหยุดไปเลี้ยงปลาที่กลับมามันมีประเด็น
ค่ะ
แม่สีนวลเขาชวนดิฉันให้มาประชันในวันนี้เขาบอกว่าเงินที่ยืมไปไม่ใช้สักทีมาเล่นลำตัดหักหนี้เธออีเวน
จ้ะ อ๋อปลาใช่ไหมปลาใช่ไหมเข็ดไหม
ที่ต้องไป
มึงคิดดูสิตั้งแต่น้ำท่วมยันน้ำแห้งมันยังไม่ใช้สักบาทนึง
ก็ไปเลี้ยงปลานี่
แหม
ปลา
ไม่ต้องมาสงสัยที่มากันสลอนเนี่ยเป็นหนี้แม่สีนวล เล่นลำตัดหักหนี้
เริ่มตัดหักนี่
ไม่เป็นไรช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน
ใช่ เงินที่ยืมไปไม่ใช้สักทีมาเล่นลำตัดหักหนี้เธอไอเวนไอฉันก็กลัวแทบแย่กลัวแม่สีนวลเขาจะแฉดิฉันไปทั่ว
จ้ะ
เขาบอกถ้ามึงหัดฮึดกูจะยึดผัว
โอ้
ดิฉันกลัวต้องกลับมาเล่นมันหายากไอ้กู
เรื่องใหญ่อะ
ไปทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เรื่องใหญ่
มันไม่ใช้นี่ก็ไม่เป็นไร
ใช่
ผัวมันที่ตัวไอ้วัดสารแดงเยอะว่ะ
ตั้งใจยึดเลย
เอาที่นั่นแหละพอ
ต้องกลับมาเล่นไอ้กลัวก็กลัวอายก็อายเพราะดิฉันทั้งใหญ่ทั้งลำ
จ้ะ
มันเกินส่วนทั้งอ้วนทั้งดำแต่คมขำค่ะขอเน้นถึงผิวดำก็คำคมคารมดีถึงอ้วนพีก็ยังดีมีจุดเด่นใครเห็นต้องร้องวู้ ว่าอูแหมนี่ของเทียมหรือของแท้ ช่วยวู
ชอบใจ อ่ะ วู้เลยอ่ะ
แม่ช่วยกันทำมาหากิน ใครเห็นต้องร้องวูว่าอูแหมนี่ของเทียมหรือของแท้แม่เนื้อเย็นถึงฉันจะใหญ่คับอกอย่าตกใจ
จ้ะ
ฉันเพียงทำตัวให้ง่ายต่อการเห็นอย่าได้ถือสาฉันมาหน้าใหม่ไม่มีอะไรทำใจเย็นๆ
จ้ะ ใช่
ทำใจร่มๆผู้ชมทั้งหลายมาเจอฝ่ายชายฉันไม่ล้อเล่นถึงคราวเอาจริง ผู้หญิงไม่กลัวหรือจะตัวต่อตัวหูหัวไม่เน้น2 3 4 5เรียงหน้าตอนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวคนเดียวขอเด่นแม่สีขยุกนี่นางปุกลุยแหลกผู้ชมแถวแรกช่วยแจกผ้าเย็นช่วยเป็นแรงใจเด็กใหม่เริ่มหัดในเรื่องลำตัด ไม่จัดไม่เจนในวันนี้มาโชว์ขออวดโอ สักกันหน่อยมาเจอลำตัดปากไพร่ต้องรุมกันต่อยให้กระเด็น ออกกำลังไว้ก่อน
ท่านที่มาเมตตากันบ้างไปไร ทุกท่านที่มา
เมตตากันบ้างเป็นไร
เมตตากันบ้างไปไร
ผิดบ้างหรือว่า
ผิดบ้างหรือว่าพังไป
ผิดบ้างหรือว่าพังไป
อย่าเป็นอะไรทำใจเย็นๆทุก
ท่านที่มาเมตตากันบ้างเป็นไร ทุกท่านที่มาเมตตากันบ้างเป็นไรผิดบ้างหรือว่าพังไปผิดบ้างหรือว่าพังไป
อย่าเบนาบาย
อย่าเป็นอะไรทำใจเย็นๆ
เอาละครับ
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วทำนองแปลกๆดีนะคะยังมีอีกอีกหลายทำนองก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะอ้าวมาจากโพแก้วไม่ใช่ลูกหลานหวังเต้นะคะจะนึกว่าลูกหลานไม่ใช่ค่ะเป็นเด็ก แถว เขตจอมทองอยากเล่นลำตัดก็มาสมัครค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะก็เราก็ต้องเอามาเพราะว่าเราหัดไว้แล้วเราก็ต้องเอามาขึ้นมายืนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องมากค่าตัวมันก็ถูกดีนะคะ
เรื่องของเรื่องเหรอ
เรื่องของเรื่องค่าตัวถูกดี
ใช่ฝึกเด็กครับฝึกเด็ก
อ่ะหนู ร้องเลยลูก
ค่ะ หนูเพิ่งฝึกหัด ในเรื่องลำตัดต้องขออภัย
เราหัดใหม่ อีหนูเอ้ยแล้วหน้าตาเรายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่รุ่นสาวๆ14 15เนี่ยนะอีหนูเองขึ้นไปเองก็ขึ้นไปแหมตาหวานบ้างสิ หนูเพิ่งฝึกหัดนะ
มันเด็ก
แหมขึ้นไปก็ หนูเพิ่งฝึกหัดไอ้แก่มองนี่ <laughs> เด็ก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 ได้ ร้องไป
หนูเพิ่งฝึกหัด ในเรื่องลำตัดต้องขออภัย ต้องขออภัยคุณนายคุณนา คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
หนูเพิ่งฝึกหัดในเรื่องลำตัดต้องขออภัยหนูเพิ่งฝึกหัดในเรื่องลำตัดต้องขออภัย
ต้องขออภัยคุณนายคุณนาขออภัยคุณนายคุณนา
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหนูเพิ่งฝึกหัดในเรื่องลำตัดต้องขออภัยหนูเพิ่งฝึกหัดในเรื่องลำตัดต้องขออภัย
ต้องขออภัยคุณนายคุณนาขออภัยคุณนายคุณนา
คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย
สวัสดีท่านทั้งหลาย หญิงและชายที่นับถือ ตัวของหนูนี่หรือ มีนามชื่อว่าน้องไม้ไม่ใช่น้องไม้ป่วนเมือง นั่นไม่ใช่เรื่องถนัด หนูอยากเป็นน้องไม้สไตล์ลำตัด อยากฝึกหัดของไทยไทย หนูเด็กรุ่นใหม่ใจแน่นหนัก อยากอนุรักษ์ศิลปะ หนู 14 ขวบเองนะคะ แต่ชอบวัฒนธรรมไทย เห็นคุณยายสีนวลในซีดี เห็นท่าทีร้องรำ เหมือนเป็นเครื่องตอกย้ำ หนูยังจำขึ้นใจ เห็นคุณยายรำร้อง ดูแค่วของไม่เคินขัด จึงอยากเป็นเล่นลำตัด อยากฝึกหัดกับคุณยาย
ย้ำอยู่นั่นแหละอ่ะ ย้ำไป เอา
อยากฝึกหัดกับคุณยาย จึงชวนคุณย่าเสาะหาสักนิด จึงชวนคุณย่าเสาะหาสักนิด สมัครเป็นศิษย์อยากชิดอยากใกล้ คุณยายใจดีและมีเมตตา ให้ฝึกศึกษา วิชาหลากหลายหัดร้องหัดลำหัดทำท่าที แต่ยังไม่ดีหนูนี้มือใหม่ มือใหม่หัดร้องทำนองเปะปะทีคะระสะ จังหวะช่องไฟ ขอโทษมือชิง ขอโทษมือกลอง หนูยังไม่คล่อง ต้องขออภัย ต้องขออภัยท่านผู้ฟัง ถ้าหนูร้องยังไม่ชัด ถ้าพลาดผิดติดขัด หนูจะกลับไปหัดมาใหม่ จะกลับไปหัดให้ดี จะทำให้มีชื่อเสียง ถ้ารางวัลไม่มา จะไม่หาว่าลำเอียง หนูขอแค่เพียงกำลังใจ ขอบคุณค่ะ
ลำตัดต้องขออภัยขอบคุณค่ะ
หนูเพิ่งฝึกหัดในเรื่อง
ลำตัดต้องขออภัยต้องขออภัยคุณนายคุณนาขออภัยคุณนายคุณนาคุณลุงคุณป้า
คุณตาคุณยาย
ขอบคุณค่ะที่ตบมือให้กับเด็กนะคะ ตอนนี้ก็ขอโชว์เด็กอีกสักคนค่ะเพิ่งหัดใหม่นะคะ ขอเชิญอีหนูอุ่นเรือนมาแล้วลูก อีหนูหัดใหม่